พบกับ T-Talk ในช่วงคำนี้ดี ดีตัวดีนะครับ ในช่วงโควิดก็มีศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็เป็นศัพท์ที่แบบแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งกว่าไวรัสโคโรนาซะอีกนะครับ จน Dictionary Urban เนี่ยบรรจุว่าเฮ้ยคำนี้เป็นคำร่วมสมัยเลย เกิดจากการนำเอาคำสองคำมาร่วมกันคือโควิดบวกกับคำว่า idiot idiot ที่แปลว่าโง่เนี่ยงี่เง่าเนี่ยนะครับเป็น Covidiot เขาเอาไว้เรียกคนที่ทำตัวไม่แยแสกับโควิดอีตาทรัมป์นี่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นแค่ไข้หวัด มันเป็นกังฟูไวรัสเนี่ยไปว่าจีนเขาอีกอะไรอีก หรือพวกที่แห่สินค้าแบบโอ้โหกักตุนสินค้าแบบกลัวเกินเหตุนะครับ อีกส่วนนึงก็แบบไม่กลัวจนไม่รู้เรื่องแมสเมิร์สอะไรฉันไม่ใส่อะไรประมาณนั้น พวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มของคนที่เรียกว่า Covidiot นะหรือว่าพวก idiot ในยุคโควิดนะครับมีพิธีกรอังกฤษชื่อดังคนหนึ่งนะฮะเพียร์มอร์แกนเขาจัดรายการเนี่ยด่านะชอบว่าคนที่ไม่ใส่แมสแล้วเอามาประจาน ปรากฏว่าตัวเองเป็นซะเองครับ ไปนั่งผับนั่งดื่มนั่งกินอาหารเสร็จปุ๊บนั่งรถกลับบ้านขึ้นไปบนรถตู้ถ่ายรูปคู่กับภรรยาตัวเองไม่ใส่แมสโอ้โหคนด่ายับทั้งอินเทอร์เน็ตถ้าเป็นบ้านเราคงบอกว่าไอ้นี่มันมือถือสากปากถือศีลว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองเพียร์มอร์แกนก็ออกมาขอโทษบอกว่าขอโทษเธอนะครับขอโทษที่ทำตัวเป็น Covidiot เพราะฉะนั้นใครที่ไม่แยแสกับเรื่องนี้ไปไหนไม่ใส่แมสไม่ล้างมือไม่สนใจโลกเรียกเลยพวกนี้เป็นพวก Covidiot เป็นพวก idiot ในยุคโควิดครับ